สวัสดีครับพบกับเซลล์ออฟนะครับผมจากโชว์รูมนะครับผมเบสเซอร์วิสนะครับโชว์รูมขายรถมือ 2 อันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมตั้งอยู่บนถนน Srinakarin นะครับ 48 นะครับผมติดถนนใหญ่เลย ลูกค้าดูรถไม่เป็นนะครับ ก็สามารถออกรถได้นะครับ วันนี้ออฟจะมาแนะนำ รถอีโคคาร์นะครับ ตัวนี้เลยวันนี้จะเป็นตัว Almera เครื่องยนต์ 1,200 รุ่น e Sportage นะครับผม ตัวรถเป็นยังไงวันนี้เรามาดูกันนะครับ Almera ตัวนี้สีดำนะครับ ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจน ไฟเลี้ยวมีไฟ Daytime Running Light มาเลยนะครับผม นี่ครับตัวกระจังหน้าสีบรอนซ์เงินขนาดใหญ่แบบนี้ ตัดเป็นตัวโครเมียมนะครับ นี่เลยครับล้อแม็กนะครับขอบ 15 เป็นแบบรมดำนะครับ ตัดด้วยตัวสีบรอนซ์เงิน กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้าพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัว S Sportage นะครับผมมีสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังมาพร้อมแล้ว ตัวนี้ตกแต่งตัวกันสาดมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเบ้ากันรอยมือจับตัวนี้นะครับ นี่ครับพื้นที่เก็บของด้านในกว้างขวางมากสำหรับตัวรถ Eco Car Almera คันนี้ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์หลังมีมาพร้อม เซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 จุด สัญลักษณ์ S Sportage นะครับผม ภายในรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะครับ นี่ครับเบาะผ้าทรงสปอร์ตเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 25,000 กว่าๆพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนแอร์แบ็กมีคู่หน้าแล้ว กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้า คอนโซลแอร์ วิทยุเป็นแบบ CD MP3 แอร์เป็นแบบ manual นะครับ ปรับเบอร์ 1 2 3 4 เกียร์ออโต้ ก็มี ใช้ เป็นแบบเกียร์ D เกียร์ L สำหรับขึ้นเขาลงเขาได้ด้วย รถคันนี้นะครับ เป็นปี 2019 ถือว่าคุ้มมาก ๆ กับเลขไมล์แค่เพียงแค่ 25,000 คันนี้เราทำโปรโมชั่นนะตอนนี้ก็คือเราขายอยู่แค่ 699,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวรถใหม่ ตอนนี้ จะตกอยู่ที่600,000ประมาณ 620,000ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นนะตอนนี้นะครับ ออกรถใช้เงินออกรถเนี่ยคือเพียงแค่ 9,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ลูกค้าอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้ ราคาผ่อนเพียงแค่ไม่เกิน 7,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ไม่เกินรายได้เนี่ยเพียงแค่ 15,000 บาท คนเดียวไม่ถึงใช้ 2 คนกู้ร่วมได้ พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาทะเบียนบ้านเดียวกัน ออกรถได้หมดทุกอาชีพนะครับ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญลูกค้านะครับ ถ้าดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้ Best Service ยินดีให้บริการเซลออฟยินดีให้บริการครับผมเบอร์โทร 0613655624 ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย